สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม Pet Lover by Jerhigh นะคะ วันนี้นะคะลูกโป่งก็อยู่ที่นี่ค่ะ K Village Community Mall นะคะ ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองเลยนะคะ วันนี้นะคะลูกโป่งก็มากับเด็กๆนะคะ สาวสวยสะบึมรมทั้ง 4 นะคะ นี่ค่ะ วันนี้เด็กๆก็มาในชุดผีเสื้อราตรีนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ราตรีก็รากลางวันไปก่อนนะคะ ค่ะ ก็คุณผู้ชมก็อย่าลืมพาน้องหมาคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ มาเดินเล่นผ่อนคลายกันที่นี่นะคะ ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่กำลังเล็งหาน้องหมามาเลี้ยงนะคะ ก็วันนี้รายการของเรานะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะ ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะ
You've done it all. You've broken every code. Pulled the rebel.
ค่ะอย่างที่ลูกโป่งบอกไว้นะคะ ว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลูกหมานะคะ มีคุณผู้ชมรายการของเราเนี่ยอยากให้ทางรายการของเราเนี่ยพาไปซื้อลูกหมาค่ะ แต่ว่าไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าโจทย์ในคราวนี้เนี่ยนะคะเขาจะซื้อลูกหมาให้เข้ากับนิสัยของเจ้าของค่ะ จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
Blue eyes, blue eyes.
สำหรับช่วงนี้รายการของเรานะครับ ก็จะพาคุณผู้ชมทางบ้านไปหาพันธุ์น้องหมาที่เข้ากับผู้เลี้ยงครับ และนี่ก็คือน้องแนนที่อยากให้ทางรายการพาไปเลือกซื้อสุนัขสายพันธุ์ที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของเธอ
สวัสดีค่ะ ชื่อแนนนะคะ อาชีพทำพริตตี้ MC ค่ะ ส่วนลักษณะนิสัยส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนขี้เหงานะคะ แล้วก็ชอบออกไปเดินช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนอกบ้านค่ะ อยากจะให้ทางรายการ Pet Lover by Jerhigh นะคะ ช่วยแนะนำน้องหมาที่เหมาะกับลักษณะนิสัยของแนนให้หน่อยค่ะ ส่วนน้องหมาที่แนนอยากจะได้นะคะ ก็อยากจะได้น้องหมาตัวเล็กๆนะคะ ขนฟูๆ แล้วก็ไม่ส่งเสียงดัง แล้วก็สามารถที่จะพกพาไปข้างนอกได้ด้วย แล้วก็อยากได้เป็นตัวเมียเพราะว่าชอบสุนัขที่แบบขี้อ้อน แล้วก็เอาใจเก่งด้วยแนนมีงบอยู่ที่ 30,000 นะคะ ยังไงรบกวนพี่ๆทีมงานช่วยหานะคะสุนัขที่เหมาะสมกับแนนด้วยละกันค่ะ
และนี่ก็คือสุนัข 4 สายพันธุ์ที่ทางรายการเรานำมาให้น้องแนนเลือกครับ
สำหรับ choice ที่พี่ๆให้มานะคะ ก็ขอเลือกเป็นปอมเมอเรเนียนดีกว่าค่ะ เพราะว่าน่าจะเหมาะสมกับแนนที่สุด
แล้วเราก็ได้สายพันธุ์ที่น้องแนนต้องการแล้วนะครับ งั้นเราพาน้องแนนไปเลือกซื้อน้องหมาปอมเมอเรเนียนกันเลยดีกว่าครับ
แนนอยากรู้ว่าสุนัขพันธุ์ปอมเมอเรเนียนนะคะส่วนใหญ่แล้วนิสัยเขาจะเป็นยังไงอะคะ
ค่ะ ปอมเมอเรเนียนเป็นสุนัขที่ประจบเก่งขี้อ้อนนะแล้วก็ชอบคุกคีอยู่กับคนนะ
แล้วเหมาะกับคนเลี้ยงแบบไหนอะคะ
ปอมนี่จะเหมาะกับคนที่มีเวลาแบ่งเวลาให้เขาสักนิดแต่ไม่ต้องใช้พื้นที่ที่มาก
เพราะว่าส่วนใหญ่ทำงานแต่ว่าก็มีเวลาบ้างแต่ว่าก็ไม่เยอะอย่างเงี้ยค่ะพอจะเลี้ยงได้ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ อ๋อเลี้ยงได้ค่ะเป็นสุนัขที่เลี้ยงง่าย
สุนัขพันธุ์ปอมเมอเรเนียนนี่มีกี่เกรดคะแล้วก็แบ่งเป็น
ค่ะ
ยังไงบ้าง
จริงๆสุนัขพันธุ์ปอมนี่จะแบ่งเป็น3เกรดนะคะจะเป็นเกรดเลี้ยงเล่นแล้วก็เกรดโชว์เกรดประกวด
สามเกรด โชว์ แล้วราคาล่ะคะต่างกันมากไหมคะพี่
ราคาก็เริ่มต้นที่ 35,000เกรดเลี้ยงเล่นนะคะ
เลี้ยงเล่น 35,000
ใช่ค่ะเกรดโชว์นี่ก็จะอยู่ที่หลัก 40,000 ถึง 50,000 เกรดประกวดนี่ 50,000 ถึงแสน up
พี่แล้วทำไมถึงราคาสูงแบบเนี้ยคะ
คือปอมเมอเรเนียนนี่เราค่อนข้างจะ breed ยากในเรื่องของการดูแลการผสมนะคะเพราะว่าอย่างพ่อแม่เขาถ้าเป็นสายเลือดนำเข้าสายเลือดแท้เนี่ยนะคะสายอเมริกาแท้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ราคาค่อนข้างจะสูงพ่อแม่นี่หลักแสนทั้งนั้นนะคะแต่การให้ลูกเนี่ยเขาไม่สามารถให้ลูกเยอะให้ได้คอกหนึ่ง1-2 ตัว คือมาตรฐานสายพันธุ์จริงๆ คือปอมสายอเมริกานี่หนึ่งที่เรียกว่าหน้าหมีขาใหญ่ คือขนสองชั้นเนี่ยคือสไตล์อย่างเงี้ยค่ะหน้าจะสั้น
ตัวจะ น่าจะสั้นๆ
แล้วก็ขนจะแน่นน้ำหนักเต็มวัยโตเต็มวัยก็ประมาณ2 โลนะคะคือกำลังพกพาไปไหนได้ค่ะ
2โลเท่านั้น แบบมินิใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นก็เหมาะกับแนนพอดีเลยนะคะสำหรับพกพารุ่นมินิ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วหลังจากที่ได้เขามาแล้วเนี่ยวิธีการดูแลเขายากไหมอะคะ
ค่ะ จริงๆ ถ้าได้น้องที่สุขภาพแข็งแรงไปอะนะคะการดูแลก็ไม่ยากมากเพียงแต่ว่าเรามีเวลาแต่งตัวให้เขาหน่อยโดยการหวีขนนะคะเพราะเขาเป็นหมาสายพันธุ์ขน
ค่ะ
ก็สำหรับลูกสุนัขอะนะคะก็คือที่มีขนยาวอะค่ะช่วงแรกเนี่ยหมอก็คือแนะนำให้เช็ดตัวนะคะแล้วก็แปรงขนเท่านั้นก็คือน่าจะเพียงพอนะคะแต่ว่าถ้าเลย3เดือนไปแล้วก็คือแนะนำว่าควรจะอาบน้ำเนี่ยสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะโดยใช้แชมพูสำหรับลูกสุนัขยังไม่ควรใช้แชมพูที่ผสมยาฆ่าเห็บหมัดนะคะหรือว่าแชมพูยารักษาโรคอะไรนะคะก็คือใช้แชมพูสำหรับลูกสุนัขหรือว่าสูตรอ่อนโยนนะคะแล้วก็ อีกอันนึงที่อาจจะเน้นนะคะก็คือเรื่องของการแปรงขนนะคะก็คือสุนัขควรจะได้รับการสอนการแปรงขนตั้งแต่เป็นลูกสุนัขเพราะว่าถ้าไปเริ่มสตาร์ทการสอนการแปรงขนตั้งแต่ เขาโตแล้วอะค่ะเขาจะต่อต้าน
Stop me on the corner. Swear you hit me like a vision. I wasn't expecting.
หมาพันธุ์เนี้ยค่ะปอมเมอเรเนียนเนี่ย
ค่ะ
หลักๆเลยมีอะไรบ้างอะคะ
คือจริงๆ ถ้าเราจะเลือกน้องนะคะส่วนหนึ่งฟาร์มเนี่ยจะคัดเกรดไว้แล้วจริงๆซื้อลูกสุนัขเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับความถูกชะตาของคนซื้อว่าเราชอบส่ไตล์แบบไหนเพราะว่าสุนัขแต่ละตัวก็สไตล์คนละสไตล์ไป
อ่าใช
Woo-hoo.
พี่นานนั้นชอบตัวนี้อะค่ะ ตัวนี้น่ารัก
ค่ะ
ดูเขาแบบขี้เล่นดีและตัวเล็กเหมาะสำหรับพกพาไปไหนได้เลย
ใช่ค่ะตัวเล็ก อ่าใช่
นี่ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ตัวนี้อยู่ที่40,000ค่ะ
40,000
ใช่ค่ะ
ลดอีกหน่อยไม่ได้หรอพี่นัน
เอ่อ
<laughs> มีงบอยู่แค่ประมาณ30,000อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะจริงๆพวกนี้ถ้าเราชอบและรักอยากได้ไปเป็นสมาชิกอะนะคะพี่ก็สามารถ
ค่ะ
ให้พิเศษได้นะคะ
โอ้ยจริงเหรอ เย้พี่เขาให้ด้วยนะลดราคาเลยให้ฟรีได้ไหมคะ <laughs> พี่นันหัวเราะให้ ฟรีไม่ได้
I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed.
พี่แล้วถ้าเกิดว่าแนนได้เจ้าตัวนี้ไปแล้วเนี่ยเบื้องต้นเลยที่แนนต้องทำคืออะไรอะคะ
อือฮึ คือเบื้องต้นก็คือหนึ่งเอาเขาไปให้คุ้นเคยกับสถานที่ก่อนก่อนจะไปอาบน้ำเขานะคะ
ค่ะ
แล้วเวลาซื้อไปเนี่ยก็คือให้เรามั่นใจว่าพี่การันตีว่าภายใน1เดือนเนี่ย ถ้าเขาเป็นโรคป่วยหรือเป็นอะไรในวัคซีนรวม5โรคเนี่ยพี่ยินดีเปลี่ยนตัวใหม่ให้เป็นการการันตีนะคะ
คืออันดับแรกอะนะคะหมอจะแนะนำว่าเวลารับสุนัขเข้ามาเลี้ยงอะนะคะก็คือถ้ามีสุนัขอยู่แล้วในบ้านก็ควรแยกเลี้ยงนะคะเพราะว่าลูกสุนัขเนี่ยบางทีเขายังไม่มีภูมิคุ้มกันกับบางโรคนะคะก็คือถ้าไปเลี้ยงรวมกันเนี่ยโรคบางโรคที่สุนัขโตทนได้เนี่ยสุนัขเด็กๆนะคะยังจะทนไม่ได้นะคะแล้วก็อยากจะให้เขาพักแล้วก็ใช้ความคุ้นเคยกับสถานที่ใหม่ที่อยู่ใหม่ สักประมาณ 1-2 สัปดาห์แล้วก็ค่อยมาทำวัคซีนนะคะโดยที่ระหว่าง 1-2 สัปดาห์นั้นเนี่ยก็คือต้องแยกเลี้ยงก่อนสำหรับลูกสุนัขนะคะแนะนำว่าควรจะกินอาหารเป็นสูตรของลูกสุนัขอะค่ะไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดหรือว่าอาหารกระป๋องปริมาณการกินนะคะก็คือหมอจะแนะนำให้ดูข้างถุงนิดนึงก็คือทุกถุงอะค่ะเขาจะต้องมีสูตรแล้วก็มีปริมาณอาหารที่แนะนำนะคะสำหรับลูกสุนัขเลยแล้วก็อายุน้อยเนี่ยก็คืออาจจะกินแค่วันละ 50-100 กรัมแล้วแต่ชนิดแล้วก็ยี่ห้อของอาหารค่ะส่วนการแบ่งมื้ออาหารเนี่ยก็คือลูกสุนัขเนี่ยเขาต้องการมื้ออาหารที่ถี่กว่านะคะก็อาจจะประมาณ4มื้อต่อวัน แต่ว่าถ้าพัฒนาเป็นสุนัขโตแล้วอะค่ะอายุ1ปีขึ้นไปอาจจะสามารถลดได้เป็น2มื้อต่อวัน
I never seen it. I found this love, I'm gonna feed it. You better believe I'm gonna treat it better than anything I.
ขอบคุณรายการ Pet Lover by Jerhigh นะคะ ที่ช่วยพาแนนมาซื้อหมานะคะปอมเมลเดียน แล้วก็ขอบคุณพี่นันด้วยที่ช่วยแนะนำนะคะ
จ้า
เดี๋ยวจะตั้งชื่อให้ชื่อว่าคุกกี้ละกัน
โอเคค่ะ
นะคะ ชื่อคุกกี้น่ารักมากๆเลยชอบ
ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาสายพันธุ์ไหนนะครับ เมื่อเจ้าของรับไปเลี้ยงแล้ว มีความสุข น้องหมาก็มีความสุขไปด้วยครับ และนี่ก็คือน้องแนน คุณผู้ชมจากทางบ้านที่อยากให้รายการของเราพาไปเลือกซื้อน้องหมาครับ และในที่สุดน้องแนนก็ได้น้องหมากลับบ้านไปหน้าตาน่ารักแบบที่เห็นนี่แหละครับ